สวัสดีค่ะ ก็เช้ามาอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่ง วันนี้อ่ะเราตื่นเก้าโมงเราต้องเช็คเอาท์สิบโมงค่ะทุกคนแบบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวอาบน้ำแช่น้ำเก็บของเก็บของนะคะ คือ
เกิดขึ้นภายในชั่วโมงหนึ่ง
เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยแล้ว แล้วดูเหงื่อกล้อง ร้อนอ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเจ้าของใจดีมากนะคะ เขาก็รู้ว่าเราไม่มีรถก็เลยออเดอร์นะคะ คนขับไปส่งเราที่คาวากุจิโกะ นี่ดูดิของเราโคตรเยอะนี่คือของของสองคนนะคะ เต็มรถข้างหลังเลยนะคะ ก็นี่คือห้องราคา สามพันแปดร้อย นะคะ ไม่ใช่ห้องสิบ้านราคา สามพันแปดร้อย นะคะ ที่บริการดุจญาติมิตรนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อรถบัสกลับกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตามพยากรณ์อากาศเป๊ะๆนะคะ คือฝนตกตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่แล้วดูดิ จริงๆตรงเนี้ยต้องเป็นภูเขาไฟฟูจิอ่ะก็คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตึงโชคดีมากเลยที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นฟูจิไปแล้วเนาะอืม
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง คือพอฝนตกอะค่ะ ทุกคนก็ดูลำบากไปหมดเลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะ ก็จะเป็นตั๋วรถบัสไปชิบูย่าเนาะ เพราะว่าชินจูกุเนี่ยมันเต็ม
พอฝนตกอะคนก็รออยู่ในสถานีกันหมด
ใช่
ไม่มีที่จะนั่งค่ะทุกคนเขายืนกันหมดเลยตอนนี้
แล้วเจอกันนะครับ
เจิมรถฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะคะ ขึ้นมาสักพักแล้ว ก็จากนี่ไปชิบูย่าน่าจะประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็นั่งสามมีสามมีนั่งที่เดิม ที่เดิมกับตอน night bus เลยบังเอิญมากบังเอิญสุดๆเนาะอ้วนเนาะ
อืม อันนี้อาจจะเป็นรถในใบของเราก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยสองชั่วโมงอย่างนี้ชิวๆนะคะ นั่งสิบชั่วโมงละ ทุกคนคะเราก็ลงจากรถบัสนะคะถึงชิบูย่าแล้วจำได้ไหมเมื่อเมื่อวานเราบ่นเพราะว่าเราดูสภาพอากาศแล้วมันยี่สิบองศารู้ไหมวันนี้เท่าไหร่ เนื่องจากฝนตก สอง แล้วดูแต่งตัว แล้วดูแต่งตัว นี่นะคะ เราก็ซื้อบัตรมาจาก เค เค เด นะคะ ก็มาแลกบัตรจริงเอาที่เครื่องซึ่งหายากชิบเป๋งจากตรงที่เราอยู่นะคะ เนี่ย ticket ก็จะมานะคะ อันนี้ออกมาแล้วใบหนึ่งนะ เดี๋ยวออกมาอีกอันหนึ่ง อ่ะ ไปจบ ทุกคนหิมะตกครับ ใช่หิมะไหมเนี่ย หรือฝน
มันมีหิมะปนฝนนะ
มันเป็นหิมะแล้ว ทุกคนเราถึงโรงแรมแล้วนะคะ ดูสภาพมิน คือทั้งฝนตกผสมกับหิมะตก หลงทางพาไปผิดทางเดี๋ยวให้ดูกระเป๋ากล้องดูสภาพค่ะ ทุกคน หิมะเนี่ย มันละลายเป็นน้ำได้นะคะ เราพักที่ อาปาโฮเทลฮิกาชิในฮงบาชิอากิเมะนะคะทุกคน อ่ะ ใครฟังไม่ทันก็อ่านเอาเนี่ยเป็นอย่างนี้ โรงแรมนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆสะดวกมาก เพราะว่าขึ้นจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่ไหม เดินมานิดเดียวเองถึงแล้ว <laughs> แต่มีคนหาเนผิดด้าน <laughs> เดินไปมันสามร้อยสี่ร้อยเมตร แล้วเดินกลับมาอีกรอบ <laughs> มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะ
<laughs> ทุเรศอะ มีอะไรจะพูดหน่อยเหรอ
โรงแรมไกลมาก
ไม่โรงแรมใกล้ค่ะ หาผิดทางอะ แต่ความโชคดีคือเรามาบ่ายสามพอดีนะคะ ซึ่งมันทำให้เราเช็คอินได้พอดีเลย ก็เดี๋ยวเราเช็คอินแล้วก็ไปเดี๋ยวไปจัดการตัวเองใหม่แล้ว เดี๋ยวค่อยออกไปชินจูไม่ใช่เราไปไหนวะ ฮาราจูกุกันนะคะ ไปหาของกินเล่นชิวๆ เราก็ขึ้นมาบนห้องนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวขอพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยวกันต่อ พักผ่อนหน่อยเหนื่อย ดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราออกมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชินจูกุนะคะ เพราะว่าเราจะมาหาออนคาวกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่คนจะชอบไปในห้าง ซึ่งห้างเนี่ยจะบอกว่ารุ่นมันอะเดิมๆนะคะ ถ้าอยากได้แบบรุ่นที่มันดูสวยๆไว้รุ่นรุ่นหน่อยอะแนะนำให้ไปดูตามแบบแอดโมดหรือว่า
ผมเก็บ
โฮมเกมเนาะ เออให้ดูสองร้านนี้เป็นหลักมันก็จะแบบ
ไนโต station
มีเยอะขึ้นนะคะ
one
อะไรคะ โอ้ได้เลยเดี๋ยวพาไปเล่นนะ
เชี่ยมันมันแน่นเกินว่ะ
เขาแตะบัตรเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยแน่นเกิน
ได้เลย เอามาเร็ว
แน่นเกิน
เอามาเร็ว
เนี่ย
เย้ ได้เคอร์บี้แล้วนะคะ เย้ ทุกคนเราเล่นตุ๊กตามาได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เป็นแบบเคอร์บี้ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ยัดเข้าไปในถุงนะคะ เราจะมาทำการสุญญากาศกัน
อันนี้นี่
เออ นั่นแหละ เอ สวยสวยสวย
อืม
อ่ะฮะ เสร็จแล้วก็เอาถุงลง ถุงลง ลงมาในขอบ
อย่างนี้เหรอ
ลงมาเนี้ย เออ ใส่เข้าไป ใช่
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ close มันลงมา อ๋อ นี่นี่ สามร้อยเยน
อ๋อ
โอเค แล้วก็ปิดลงมา อุ้ย แล้วมาดูดแล้ว มาดูดแล้ว thank you thank you เอ๊ะ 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 ไม่เห็นเล็กเลย
อู้
อู้ เหลืออันเล็กนิดเดียว อุ้ยเอามาทำทุกตัวเลย เอามาทำทุกตัวเลย
ชิ้นเล็กมาก
เล็กมากติง
มันเล็กมาก
<laughs> เอามาทำทุกตัวเลย
อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ
แป๊บนึงเขาบอกว่าไงเออนี่เสร็จแล้ว
โอ้
อ๋อนี่แล้วเขาซีลตรงนี้
อ๋อแล้วมันก็ซีเลยอ่าโอเคเข้าใจแล้ว
ว้า ว อุ้ยเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองอะจากตัวใหญ่ๆอะดูดิ เนี่ยบางแค่นี้เอง อุ้ยโอเค
อืมเบามาก เบามาก
ดีดีดีเอามาทุกตัวเลย นี่นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปสถานีชิบูย่าเนาะ แล้วก็มีร้านเนี้ยค่ะ ชื่อว่าเอ่อ Wrap Crepe Carrot นะคะ ก็คือ ดูน่ากินมากเลย ดูสิดูสิทุกคน thank you ลูกตาลกับกล้องก็เลยเอามาสองอันนะคะ เป็นสามร้อยแปดสิบเยนกับสองร้อยหกสิบเยน
แบบ
นี่นะคะ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้คือชิ้นนะไม่ได้
อืมมันเป็นเครปห่อไง
ใช่เป็นเครปห่อชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนี่ อย่างนี้ น่ากินสุดๆเลย
อืมอืม
อู้จับแป้งก่อน จับแป้งก่อน
อยากกินเครปก็ได้กินเครป
อุ้ยแป้งนิ่มมากทุกคน แป้งนิ่มมาก นี่อ่ะเดี๋ยวให้กล้องลองก่อนของกล้องเป็นกล้วยนะคะ เป็นไง
อืมอร่อย
อร่อย ไหนเขาขอชิมบ้างเลย
อืม
เหมือนมาเลยองเคปอ่ะ อืมอู้อร่อยว่ะ
อืมจริงที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องทำของหวานเหรอ
ลูกเครปอร่อยจริงไส้นี้อร่อยนะคะ ไส้แบบกล้วยช็อกดูดิดูข้างใน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินไส้สตรอเบอรี่ของลูกตาลค่ะ อืม <laughs> อุ้ยอันนี้อร่อยเพราะอะไรรู้ไหม ดูวิปครีมเขาดิ มันไม่ใช่วิปสีขาว
วิปครีม วิปครีมมันเป็นสตรอเบอรี่ด้วย
มันเป็นวิปครีมสตรอเบอรี่โอ้อร่อย อร่อยไหม มันหวานหวานแต่ว่าเนื้อสตรอเบอรี่ไม่ได้เยอะนะ
อืม สดชื่นดี
คือของเขาจะเน้นสดชื่น แต่สตรอเบอรี่มีลูกเดียวอยู่ตรงกลาง ส่วนของกล้องเนี่ย คือกัดไปดูคำก็จะเป็นกล้วย เป็นกล้วย เป็นกล้วยอย่างเงี้ย อืม
หวานเลย
เนี่ยค่ะ เขาให้สตรอเบอรี่ลูกเดียวเห็นไหมอยู่ตรงกลาง เอาจริงนะ ข้าวของกล้อง มากกว่า คือสตรอเบอรี่มันมีความเปรี้ยวใช่ไหมแต่ของกล้องมันหวานหวานทั้งอันแบบเข้ากันสุดๆอ่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ชิบูย่านะคะ เดี๋ยวเราจะพามากินร้าน feel เหมือน Izakaya
เหมือนเดิม
เออ จะเป็นร้านไก่ทอดเบียร์อะไรเงี้ยนะคะ เหนื่อย
ไม่ต้องข้ามแล้ว
ก็ชื่อว่าร้าน chibachan ไปกันค่ะ
ไม่ทันละ
ตึงถึงแล้วค่ะ chibachan ไป บรรยากาศร้านเก่าๆที่คุ้นเคยนะคะ เป็นแบบดูดิ local local เป็นล็อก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 โคตรน่ารักเลยอะ จันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ร้านเขาก็จะมี English version นะคะ แล้วก็สั่งเป็นไก่ไป คือจริงๆอะอยากจะลองแบบ extra large มากๆ มันจะแบบเป็นจานยาวๆเลยแต่ว่า เอาพอดีพอดีกินไซส์ใหญ่พอ นะเราก็มากินยากิโซบะไซส์ธรรมดานะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายไซส์ธรรมดานะคะ จากนั้นเครื่องดื่มค่ะเราก็จะสั่งเป็นเบียร์นะคะ ทั้งหมดไซส์เล็กสองแก้ว แค่นี้เองค่ะ ชิวๆเย้สั้นมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะ ก็เป็นแบบถั่วงอกแล้วก็ข้างบนจะเป็นเหมือนหมูผัดอะ feel กินแล้วรวมๆรวมๆกันก็จะเป็นเหมือนถั่วงอกผัดนะคะ แล้วก็เบียร์มาแล้วของซัปโปโรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ฟรีนะทุกคนคือเป็นเหมือนเครื่องเคียงที่แบบ
มาต้องต้อง
เมื่อเข้ามาต้องได้ อันนี้ประมาณแบบร้อยเยนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่อร่อยอร่อย มาค่ะ มากินถั่วงอกกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมคืออร่อยอร่อย อุ้ยร้อนจังวะ ร้อนนิ้ว
ลองลองหาดู
อืมอร่อยแตงอร่อย แล้วหิวด้วยอ่ะ ถั่วงอกตอนนี้ก็คือแบบอร่อยมาก อาหารร้านแปดสุดๆ ปึ้ง เป็นไง อร่อยไหมอร่อยเนาะ ถั่วงอกต้มกำลังดี
เหมือนเดิม หน่อย
รสชาติก็ดี
นัว
มากินเบียร์กันดีกว่า แป้งแป้ง แล้วร้านเนี้ยคือมีแต่คนญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เป็นแบบวัยรุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาสังสรรค์กันกินอาหารเป็นกลุ่ม เพราะว่าหนึ่งคือให้เยอะอร่อยนะคะรสจัดแล้วก็ราคาถูกมากนะคะใครอยากหาอะไรถูกๆกินที่โตเกียวเนี่ยก็แนะนำร้านนี้นะคะ อร่อยด้วย ลืมบอกร้านเนี้ยค่ะ เปิดตอนห้าโมงครึ่ง Thank you เปิดตอนห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดตอนตีสี่ไหม อืมเป็นร้านแบบเปิดกลางคืนนะคะ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายมาแล้วเดี๋ยวให้ดูเฟรนช์ฟราย ปึ้งเฟรนช์ฟรายร้านเรานั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันน่ากินมากเลย เมื่อกี้เข้ามาก็เห็นคนอื่นเขากินนะคะ แล้วก้องบอกว่าคิดถึงอะไร ซอสมะเขือเทศ
อันนี้ซอสพริกปะ
อืมอร่อยมาก
ซอสมะเขือเทศเหรอ
อืม
ให้ซอสหน่อยมา
อืม เดี๋ยวค่อยขอเพิ่ม ปัง
อืม
กรอบมากเลยทอดใหม่
กรอบมาก
อร่อย ที่เราให้ดูเมื่อกี้อะคือนั่นคือไซส์เล็กนะคะ เฟรนช์ฟรายเนี่ย จานเท่านี้ เดี๋ยวให้ดู เทียบกับหน้า จานเท่านี้ นี่ไซส์เล็ก
มันยัดผักหนูเนี่ยฮะ
สี่ร้อยเยน ถึงบอกไงว่าอร่อยแล้วก็ถูกแล้วก็เยอะ เนี่ยมากินมากินร้านนี้เลย chibachan และน้องคนนี้ก็มาแล้วนะคะ ดูสิ
ได้ไฮเอ็นแล้วเนี่ย
ยากิโซบะไซส์ S หรือไซส์ S สิไซส์เล็กสุดแล้วเนี่ย มีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ดูนะ โอ้โห แค่นี้ก็พอแล้วกินสองคนอะ มากินกันค่ะ ร้อนมาก
ว้าว
ว้าว ยากิโซบะร้านนี้ก็อร่อยนะ มันแบบรสชาติกลมกล่อมมากๆนะคะ ไม่มีอะไรแบบจัดหรือว่าโดดเกินไป บางร้านหวานเกิน บางร้านเค็มเกินใช่ป่ะ แต่ chibachan อะอร่อย
อืม
เหมือนเดิมไหมคะอร่อยเหมือนเดิมไหม
เริ่มเลย
อร่อยเหมือนเดิม
รสชาติไม่แบบ
เข้มข้นกลมกล่อม
อืมอูมามิ
อูมามิ นี่เดี๋ยวเราลองกินเบคอนก่อน
อืมมันเป็นเส้นเหรอ
รสชาติดื้อมาก หนัวมาก เส้น
ผัก
ไม่ให้กินผักด้วยอ่ะ อร่อยกว่าโอซาก้าปะ
อืม อร่อยเลยอะ
อร่อยกว่าร้านที่เราไปต่อแถวนานมากที่โอซาก้าที่เป็นโอโคนิเมียกิอ่ะ
โอโคโนมิยากิอ่ะเออ
เนี่ยยากิโซบะแบบเนี้ยอร่อยกว่า
อันนั้นได้ดีเครื่องเยอะ
อืมร้านนั้นโคตรเยอะแบบว่า หวานมากเดี๋ยวรอไก่เดี๋ยวไก่มาเดี๋ยวให้ดูไก่อร่อยมาก ทุกคนคะมาแล้วไก่ไซส์ L ดูสิ น่ากินฉ่ำมากและนี่นะคะจะเป็นไซส์เทียบหน้าปึ้ง ดูสิปึ้ง ใหญ่มาก กินกันดีกว่า
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม ไก่ทอด มันเป็นไก่ทอดที่มีความหวานอ่ะอืม ยังพูดคำเดิมว่ามันเข้ากับเบียร์สุดๆอร่อย อร่อยมากนะไม่เหมือนไก่ทอดที่ไทยนะคะ แตกต่าง
ไม่เหมือนไก่ทอดที่ไทย
อร่อย ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่มีไม่มีไก่ทอดที่ไทยร้านไหนทอดแบบนี้ ไก่ทอดที่เค็มและหวานแต่หวานมากก่อนนะ แล้วกรอบแต่ข้างในจุยซี่ไม่มีใครทำได้
ร้อนๆด้วย
จริงนอกจากที่นี่ อ่ะ
เหมือนเดิมดิ
จริงที่สุด ราคาทั้งหมดนะคะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เยนนะคะมื้อนี้เราถือว่าราคาแบบซอฟต์มากสำหรับที่เรากินทั้งหมดซึ่งจะบอกให้ว่ากินไม่หมดด้วยคือพยายามเต็มที่แล้วจริงๆแบบมันไม่หมดอะค่ะ อิ่มท้องแตกอะง่ายๆอิ่มท้องแตก